อ่ามาครับ นี่ รับไก่มาแล้วนะครับ ซุ้มแรกที่นำเข้านะครับ ตัวเมียสองตัวนะครับ มามาดูกันนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ สายพันธุ์แรกที่นำเข้ามานะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์แรกที่นำเข้ามานะครับ สิริกัญญาฟาร์มหนุ่มเชียงใหม่นะครับ สายพันธุ์แรกนะครับอ้าวเปิดกล่องเลยครับ เปิดกล่อง มีพนักงานเปิดกล่อง
เขาเก็บไว้ไหนอะ
เดี๋ยวเก็บ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีสองใบ เอาขาด
ช่างมัน
ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น เป็นสาย ศรีธัญญา
โดน
มหาอุดบวกวินเทจ
โดน
บวกน้องมหาอำนาจนะครับ ต่อแรกนะครับ ต่อแรกนะครับ
โอ้
เดี๋ยวทีละตัว
คุณขอเอาตัวนี้
ต่อ ต่อแรกตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ออกก่อน
เฮ้ยคุณเอา เฮ้ยตัวไหนที่ไม่ดุวะ
ศรีธัญญามหาอุด
เอาตัวไหน
วินเทจ
วะเอ็งเอา
น้องมหาอำนาจนะครับ
อืม
เอาเอา
เอ็งเอาไปเลยตัว
เอาเอาตัว
เอ็งเอาตัวโหดๆไป
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน จับตัวนี้ก่อนเอามือคว้าคว้าเข้าไปในเนี่ยมือมือเดียว
เดี๋ยวคุณปิดตัวนี้ฮะ
ต้องเปิดอันนี้ก่อน
มาเอาไปนี้จับนี้ อ่า ปิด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 ตัวนี้ อ่ามาดูนะครับ ตัวแรกนะครับ
พ่อพ่อพ่อมีตรงนี้มันมันมีที่อันนั้น
อ่าตัวแรกเป็น มาใกล้ๆนะครับ มาใกล้ๆนะครับ ตัวแรกนะครับ โครงสร้างดีนะครับ
พ่อไอ้ตี้มา
โครงสร้างดีนะครับ เป็น ตัวเมียนะครับ ศรีธัญญาพ่อพันธุ์เป็นศรีธัญญา มหาอุดบวกวินเทจบวก มหาอำนาจนะครับ น้องมหาอำนาจนะครับ นี่ตัวนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์แรกนะครับ อ่าคุณจับ นี่นะครับอย่างสวยอ่า
โอ้ยอย่าเพิ่งพ่อจับนี้ก่อนมาจับ มาจับนี้ก่อน
อ้าวจับนี่อ้าว
อย่าเพิ่งจับ
อ้าวปากจับจับจับไว้จับไว้เออ แล้วอย่าให้มัน ตัวที่สองนะครับตัวที่สองเป็น ศรีธัญญานะครับพ่อเป็นศรีธัญญา แม่เป็นต่วนเป๋กับด้วงบินนะครับอ่า นี่นะครับ นี่นะครับ โครงสร้างดีนะครับนี่นะครับ อ่าไปอันนี้ เดี๋ยวจะให้กินข้าวก่อนไปมา เอาเล้าแล้วนะครับ
ไอตี้ล้อสไตล์เทียคาเลยวะ
อ่ามาเอามานี่ จ่ายลูกเก่งๆนะครับจ่ายลูกเก่งๆ สาย อ่าเข้าไปมา
พ่อไอตี้ พ่อไอตี้
ป้าบเนี่ย
ไอเต้โอ้ย
นี่นะครับปล่อยเรียบร้อยนะครับปล่อยเรียบร้อย พ่อเป็นศรีธัญญานะครับตัวนู้นศรีธัญญา บวกมหาอุด วินเทจ น้องมหาอำนาจอ่านี่พ่อเป็น ศรีธัญญา ต่วนเป๋มิด อะไรนะด้วงบินนะครับด้วงบินอ่า ก็ประมาณนี้นะครับเป็นสายพันธุ์แรกที่นำเข้ามานะครับสายพันธุ์แรกนะครับ ก็ติดตาม ติดตามนะครับว่าต่อไปจะนำสายพันธุ์ไหนเข้ามานะครับ สายพันธุ์เก่งๆจะมารวมอยู่ที่นี่หมดนะครับ โอเคนะครับ